สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กัน สุรสารในคลิปนี้ ผมมีพระสมเด็จวัดระฆังองค์ครูใหญ่ มาให้ชมกันอีกองค์หนึ่งนะครับ ในภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้ มีพระสามองค์นะครับ องค์ทางขวามือของเรา ซึ่งลงรัก นะปิดทองล่องชาติเอาไว้ นะครับเป็นองค์ที่ผมเคย นำมาเผยแพร่ไปแล้วในช่อง YouTube ของผมนะครับทบทวนกันนิดนึงก็ได้นะครับองค์นี้เป็นพระ พุทธศิลป์อู่ทองนะครับ เส้นซุ้มสมมาตร นะอกกระบอก วงแขนนั้นโค้งเล็กน้อยคล้ายๆกับผลแอปเปิล นะใบหน้าใหญ่นะครับ อาจจะพอๆกับเอว นะ เข่ายกสูงทั้งสองข้าง มีเส้นชายจีวรบางๆที่เข่าซ้าย เกศนั้นเป็นเกศเรียวยาวทะลุซุ้มนะครับ พระองค์นี้นะผมทำตกจากโต๊ะลงไปที่พื้นแตกนะครับจะเห็นรอยแตกนะครับ รอยแตกของพระองค์นี้ก็จะอยู่ที่บริเวณใต้ฐานเนี่ยนะครับ ใต้ฐานตรงนี้นะครับนี่นะฮะตรงนี้คือรอยแตกนะครับ ยาวเฉียงมาอย่างนี้นะครับ แตกออกไปสองเสียงนะครับแล้วก็มี กระเทาะที่มุมบนด้านขวามือของเราอีกเปินอยู่ด้านหลังก็มองไม่เห็นเนี่ยนะครับ พระองค์นี้นะเนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อหนึกนุ่ม เนื้อหนึกนุ่มแล้วก็ ลงรักปิดทองล่องชาติเอาไว้ ทองก็ส่วนใหญ่ปิดทองทองที่ปิดไว้ส่วนใหญ่ก็จะหลุดลอกไปเกือบหมดแล้วนะครับก็เหลือแต่เฉพาะ ลักดำ นะกับชาติแดงที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับอันนี้ผมได้นำเสนอไปแล้วนะครับถ้าท่านใดที่สนใจพระองค์นี้อยากจะเข้าไปศึกษานะครับก็ต้องตามไปดูในช่อง YouTube ของผมนะครับนานาสาระกับดร.กัน สุรสารนะครับ วันนี้ครับผมมีพระสมเด็จองค์ครูใหญ่อีกองค์หนึ่ง ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าสาเหตุที่ผมเรียกพระสมเด็จว่าเป็นองค์ครูใหญ่นั้นนะผมเนื่องมาจากเหตุผลว่าผมได้ ใช้ท่านนะครับมาทำการศึกษา ผมอยากจะรู้เรื่องอะไร ก็ ขออภัยเยอะขออดโทษจากท่านแล้วก็นำท่านมาศึกษาครับองค์นี้เป็นองค์ที่3แล้วนะครับ รวมถึงเรื่องของการล้างพระด้วยนะครับ องค์นี้นะครับองค์ตรงกลางเนี่ยนะครับ ผ่านการล้างจากผมมานะครับล้างอย่างหนักเลยด้วยนะครับโดยใช้น้ำส้มสายชูกลั่น 5% นะฮะกับน้ำยาล้างเล็บ นะอันนี้ผมล้างนะครับนะล้างเดิมทีเดียวนั้นพระองค์นี้นะครับมีรักดำปิดอยู่ นะครับแล้วก็ชาดแดงก็มีทาไว้นะครับส่วน แผ่นทองนั้นเกือบจะไม่เห็นแล้วนะครับแต่ว่ามีรักดำจนไม่เห็นเลยครับไม่เห็นเนื้อพระไม่เห็น เส้นซุ้มไม่เห็นเส้นสายลายศิลป์นะครับด้านหน้าเนี่ยเกือบไม่เห็นเลยนะครับก็ดำไปหมดเลย ตอนนั้นผมเพิ่งเริ่มเข้ามา เรียนรู้พระสมเด็จวัดระฆังใหม่ๆนะก็ศึกษาพระที่มีอยู่เนี่ยนะครับก็พอศึกษาเสร็จปุ๊บก็อยากรู้อยากเห็นครับ อยากเห็นว่าพิมพ์ทรงเป็นแบบไหน อยากเห็นว่าเนื้อพระเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่าถูกปิดไว้ด้วยรักทั้งหมดผมก็ ล้างครับ ล้างก็โดย รู้นะฮะยังไม่ตกผลึกครับความรู้ที่จะใช้ในการล้างพระเนี่ยยังไม่ตกผลึกก็ล้างไปก่อนนะครับนะโดยใช้น้ำส้มสายชูกลั่น 5% แล้วก็ล้างไปก่อนถ้า ใช้น้ำส้มสายชูกลั่นแล้วเนี่ยนะครับ รักที่จับอยู่เนี่ยไม่ออกไปหมดครับผมก็จะใช้ น้ำยาล้างเล็บใช้สำลีชุบแล้วก็เอาไปแตะไว้ตรงนั้น นะฮะ แต่ถ้ามันยังไม่ออกอีกอย่างเช่นกรณีพระองค์เนี่ยครับก็ยังหลงเหลือร่องรอยของรักสีดำอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะตรงคลอนเนี่ยนะครับแล้วก็ตามร่องระหว่างฐานทั้งหลายใต้เข่าก็ดีใต้ฐานหมอนใต้อะไรต่างๆก็จะมีร่องรอยของรักสีดำอยู่ครับแต่ว่าผลที่ตามมานั้นซึ่งเป็นเรื่องของความเสียหายนะครับก็คือผิวของพระ เรียกว่าวันณะของท่านนั้นก็จะเสียหายจากการถูกน้ำส้มสายชูกัดนะครับ นะเพราะว่าบางทีนั้นเนื่องจากผมไม่ได้ ศึกษามาก่อนครับว่า เนื้อของพระนั้นนะทำด้วยอะไร นะเป็นเนื้อแบบไหนครับก็เพียงแต่ว่ามีเป้าหมายคือจะเอาลักออกอย่างเดียวก็อาจจะแช่นานเกินไป อันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของประสบการณ์ตรงจากผมเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดถ้าจะใช้ วิธีการล้างรักอย่างที่ผมทำมาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังครับผมว่าน้ำส้มสายชูก็อาจจะยังพอได้แต่ต้องไม่ใช้เวลานานเกินไปนะครับส่วนน้ำยาล้างเล็บนั้นไม่ทำลายผิวของพระนะครับนะเพียงแต่ว่าก็ต้องใช้เวลา แตะเอาไว้นานสักนิดหนึ่งนะครับครับด้านหลังก็ยังมีรักดำแล้วก็ชาดแดงทาอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะกลับให้ดูก็ได้นะครับให้เห็นนะครับ ด้านหลังของพระองค์นี้ก็จะยังคงมี นะครับ เห็นไหมครับมี รักดำแล้วก็ชาดแดงให้เห็นอยู่ครับเห็นอยู่กระจายอยู่ทั่วไปด้านหลังครับนะด้านหลังแล้วก็บางพื้นที่ของด้านหลังนี้ก็จะมีสีขาวส่วนที่เป็นสีขาวนั้นหมายความว่ารัก หลุดร่อนออกไปแล้วนะครับก็เห็นถึงเนื้อหรือวรรณะของพระนะมีสีขาวนะครับสีขาวค่อนข้างจะเป็นมันด้วยนะครับถ้าเอียงดูให้ได้ระดับกับแสงไฟนะครับเพราะฉะนั้นรักดำกับชาติที่ทาไว้เนี่ยนะครับเขาก็จะไปฝังตัวอยู่นะบริเวณที่ลุ่ม นะซึ่งถ้าเราส่องดูนั้นก็จะเห็นว่าหลังพระองค์นี้ดูเหมือนเรียบนะครับแต่ความจริงแล้วไม่เรียบนะครับมีสูงมีต่ำรักก็จะไปฝังตัวอยู่ตรงนั้นนะครับครับอันนี้คือพระองค์ที่สองซึ่งวันนี้ผมจะคุยนะกับทุกท่านในรายละเอียดของพระองค์นี้ครับส่วนองค์ทางซ้ายสุดเนี่ยนะครับก็เกี่ยวพันกันกับพระนะครับองค์ที่ผมกำลังจับอยู่นี่นะครับนะพระองค์ทางซ้ายสุดนั้นก็คือ พระขุนแผนครับนะ ขุนแผน พลายกุมารนะครับ เดี๋ยวจะเกี่ยวข้องยังไงนะเดี๋ยว ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับแต่ว่าพระองค์นี้เป็นพระเก่านะครับเนื้อแห้งเลยนะครับเพียงแต่ว่าผมไม่ได้ศึกษาในรายละเอียดครับแต่เนื้อสวยครับเนื้อแห้งจะเป็นพระของหลวงปู่ทิมหรือว่าพระจาก สุพรรณบุรีอันนี้ผมไม่ได้ศึกษาในรายละเอียดครับแต่รู้ว่าเป็นพระขุนแผนพรายกุมาร นะมีกุมารอยู่ข้างล่างถูกไหมครับนะครับ พระนะครับสมเด็จองค์กลางเนี่ยนะครับ ผมจะให้ดูพิมพ์ทรงก่อน พิมพ์ทรงของพระองค์ทางขวามือเราที่เป็นสีลักแดงชาติแดงทาไว้กับองค์ตรงกลางเนี่ยนะครับ ทั้งสององค์นี้มีขนาด นะความกว้างความสูงเนี่ย เกือบเท่ากันเลยนะครับนี่ผมวางมันไม่เสมอกันก็จะดูสูงต่ำกันนิดนึงนะเท่ากันครับเท่ากันแล้วก็เส้นซุ้มก็เป็นเส้นซุ้มแบบเดียวกันแล้วก็มีลักษณะของซุ้มสมมาตร นะใบหน้าขององค์พระกลมโตเหมือนกันครับนะเกศก็เป็นเกศ องค์นี้เป็นเกศจรดซุ้มนะครับ วงแขนเหมือนกันหน้าอกอกกระบอกเหมือนกัน นะหน้าตักหรือเข่าทั้งสองข้างยกสูงเหมือนกันด้านซ้ายนะก็คงต้องมองให้ดีนิดนึงเพราะว่าสูงกว่าด้านขวาก็แสดงว่ามีเส้นชายจีวรบางๆอยู่แต่ว่าอาจจะ จางลงไปเพราะว่า น้ำส้มสายชูก็ได้นะครับ ฐานหมอนก็รองรับกับหน้าตักขององค์พระพอดี ฐานเขียงนั้นนะครับก็ เสียหายไปบ้างนะครับแต่ก็ยังพอมองเห็นลักษณะของฐาน ไม่ใช่ฐานเขียงฐานสิงห์อยู่นะครับฐานชั้นที่2ตรงกลาง ซ้ายมือเราหรือขวามือองค์พระนั้นถ้าดูให้ดีก็จะเชิดขึ้นเล็กน้อยนะครับส่วนฐานเขียงชั้นล่างสุดนั้นอาจจะเห็นชัดนิดนึงครับว่า สอบเฉียงทั้งสองข้าง นะครับ เนื้อพระด้านบนนั้นบางกว่าเนื้อพระด้านล่างนะครับอันนี้ที่ผมชี้ไปนะครับเนื้อพระที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ จะมีความบางกว่าด้านล่างครับเรียกว่าข้างบน slope นั่นเองนะครับนะฮะข้างบน slope ครับ พระที่มีพุทธลักษณะอย่างนี้นะครับนะเขาจัดกันไว้หรือเรียกกันว่าเป็นพุทธศิลป์อู่ทองเหมือนกับองค์แรกทางขวามือ นะครับเพียงแต่เนื้อไม่เหมือนกันครับคือเนื้อขององค์สีแดงทางขวามือสุดกับเนื้อของพระองค์กลางเนี่ยนะครับนะ พิมพ์ทรงเดียวกันครับเพียงแต่ว่าเนื้อของพระไม่เหมือนกัน แต่องค์ขวานั้นผมไม่ได้ล้างนะครับยังเป็นองค์เดิมๆที่ผมได้มาครั้งแรกอยู่ในสภาพอย่างไรก็อยู่อย่างนั้นเพียงแต่ว่าเสียดายที่ท่านตกลงมาแตกเท่านั้นเดี๋ยวเมื่อผมมีเวลาจริงๆนั้นผมกำลังศึกษาวิธีการซ่อมพระความจริงส่งซ่อมก็ได้นะครับแต่ว่าผมอยากเรียนรู้วิธีการซ่อมพระ ก็จะซ่อมวันไหนที่ผมจะซ่อมนั้นที่ผมจะทำคลิปให้ดูครับว่าการซ่อมพระของคนที่ไม่เคยซ่อมเลยแต่ว่าอาศัยการเรียนรู้ผมว่าไม่ยากครับนะเพียงแต่ว่าต้องมีความละเอียดละออแล้วก็ประณีตบรรจงสักเล็กน้อยก็จะทำให้ดูนะครับนั้นองค์กลางกับองค์ริมทางขวานั้นพิมพ์ทรงเดียวกันนะครับพระมีขนาดเท่ากันแต่เนื้อไม่เหมือนกันครับครับเนื้อของพระองค์กลางเนี่ยนะครับนะถ้าเรายกขึ้นมาดูใกล้ๆผมจะยกขึ้นมาดูนะครับอันนี้ผมมอง พระผ่านเลนของ แว่นขยายมือถือนะครับ พระเนี่ยอยู่หลังแว่นขยายมือถือ แล้วก็ ถัดมานะฮะเลนที่อยู่ใกล้ผมสุดคือเลนของเครื่อง iPad Pro 11 ครับก็ขยายได้นะครับ ขยายได้ผมจะขยายให้เห็นนะครับว่าลักษณะของเนื้อพระองค์นี้นะครับก็จะเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าท่านดูให้ดีแต่ก็จะเห็นชัดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับเพราะว่าขยายได้เต็มที่เดี๋ยวจะอันนี้ยังขยายได้อีกนะครับ นะดูวงแขนนะครับดูเนื้ออาจจะดู ว่าเนื้อพระถูก กัดกร่อนไปบ้างนะครับนะเนื่องจากว่าเราใช้น้ำส้มสายชู แต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือเห็นความหนึกของเนื้อพระท่านดูที่แขนดูที่พระพักตร์ดูที่อกดูที่บริเวณเข่านะครับนะ เนื้ออย่างนี้นะครับนะผมว่าเขาเรียกกันว่าเนื้อตุ๊บตับนะครับ นะเนื้อตุ๊บตับก็คือหมายความว่ามันลักษณะเป็นผลึกนะเป็นผลึกที่มีก้อนโตๆนะครับก้อนโตๆนะครับก้อนโตเห็นไหมที่วงแขนนั้นก็จะเป็นผลึกครับเป็นผลึกหรือเป็นผนึกนะครับนะเกาะเกี่ยวกันนะครับมีการหดตัวแต่หดตัวเป็นก้อนใหญ่ๆนะฮะที่อกก็มีใช่ไหมครับที่อกก็มีนะครับนะที่ใบหน้าขององค์พระก็มีเห็นนะครับนะที่วงแขนก็เห็นนะครับนะอันนี้เรียกว่ามีการจับตัวกันของเนื้อของพระนะครับนะเนื้อของพระโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นชั้นคลุมผิวเนี่ยนะครับมีการจับตัวและหดตัวนะกลายเป็นผลึกก้อนโตสี วรรณะของพระนั้นออกไปทางสีเหลืองๆไม่คล้ายๆสีเทียนอย่างเงี้ยนะครับนี่คือส่วนของเนื้อที่คลุมผิวอยู่ด้านนอกนะครับนะส่วนเนื้อพระจริงๆนั้นอยู่ด้านในลึกๆจะเป็นสีขาวนะครับครับนี่คือด้านหน้าขององค์พระนะครับเราดูใกล้ๆนะครับนี่คือด้านหน้านะครับนะผลึกที่เห็นอยู่นั้นเป็นผลึกที่เป็นเนื้อของพระองค์นี้นะครับแต่ว่าอาจจะดู ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะเพราะว่า ก็ถูกน้ำส้มสายชูกัดกร่อนไปตามสมควรครับผมเสียดายนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเราได้ตัดสินใจไปแล้วเราก็ต้องยอมรับผลที่จะตามมาอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเดี๋ยว เราจะได้เรียนรู้พร้อมๆกันครับว่าพระองค์นี้นะ ท่านสอนอะไรเราบ้างท่านบอกอะไรเราบ้างนะครับไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของพระองค์นี้นั้นนะครับนะด้านหลังของพระองค์นี้ ก็เป็นหลังเรียบครับ เห็นไหมครับก็มีลักษณะของความเป็นผลึกเป็นก้อนนะครับนะแล้วก็สูงต่ำไม่เท่ากันนะครับมีลักสีดำมีชาติสีแดงกระจายอยู่ทั่วไปส่วนที่เป็นสีขาวนั้นก็คือ เนื้อพระครับ นะเนื้อพระซึ่งถ้าเป็นส่วนนอกก็คือผิวของพระนะฮะผิวของพระก็มีความเป็นมันนะครับแล้วก็มีลักษณะของความเป็นผลึกนะครับเกาะเกี่ยวกันอยู่เป็นก้อนให้เห็นเนี่ยนะครับนะอันนี้คือเนื้อของพระนะครับลักษณะของผลึกนั้นนะก็เป็นผลึกที่เป็นเนื้อของพระนะครับหลังๆเนี่ยนะครับพระที่ทำขึ้นมาในภายหลังนะในภายหลังอาจที่ไม่ทันนั้นนะอาจจะทำขึ้นมาด้วยเจตนาอย่างใดอย่างอื่นนั้นบางทีผมก็เห็นว่าลักษณะของ สิ่งที่ไปอยู่ด้านหลังพระนั้นนะครับนะมันไม่ใช่มาไม่ได้เกิดมาจากเนื้อพระจริงๆแต่ว่าเป็นการนำอะไรบางสิ่งบางอย่างเอาไปโปะเอาไปทาที่ เนื้ออยู่บนเนื้อของพระครับนะเดี๋ยววันหลังครับผมจะนำมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับนะผมมีพระของคนอื่นไม่ใช่ของผมนะครับนะที่ เห็นว่าพระองค์นั้นนะครับดูสวยนะครับข้างหน้าเนี่ยนะ แต่ว่าเมื่อเอากล้องไม่ต้องกล้องมีกำลังใหญ่สูงครับกล้องแค่ 10x 30x ก็จะเห็นแล้วครับว่า สิ่งที่เห็นนั้นมันไม่ใช่เนื้อพระอย่างแท้จริงนะครับครับในองค์นี้นั้นเนื้อสีขาวหรือความเป็นผลึกนั้นเป็นเนื้อพระจริงๆนะครับออกมาจากองค์พระนะครับส่วนขอบนั้นก็จะเป็นขอบ แบบนี้นะครับขอบพระอย่างนี้นะครับผมก็พยายามจะหาว่า มีรอยตัดไหม นะแต่ว่าดูยังไงก็ไม่พบรอยตัดนะครับพบแต่ร่องรอยนะครับของรอยแยกเป็นหลุมนะเป็นหลุมเป็นรอยแยกเป็นการหดตัวของเนื้อพระนะทั้ง4ด้านก็จะเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับอย่างนี้นะนั่นหมายความว่าพระองค์นี้นะครับแม่พิมพ์นั้นเป็นแม่พิมพ์สำเร็จนะครับไม่มีการตัดขอบครับนะปั๊มพระแล้วก็ยกขึ้นมาก็ไม่ต้องตัดขอบใช้ได้เลยนะครับครับนี่คือพระสมเด็จองค์ครู องค์นี้เป็นองค์ที่3แล้วนะครับครับทีนี้ ลักษณะของเนื้อพระเนี่ยนะครับนะซึ่งผมบอกแล้วว่าเขาเรียกว่าเนื้อตุบตับหรือเนื้อขนมตุบตับครับมันก็จะมีตัวอย่างที่ชัดเจนให้ดูนะครับ นะพระที่ผมนำมา วางไว้ข้างๆเนี่ยนะครับ นะคือองค์ทางซ้ายมือสุดของเราเนี่ยนะครับซึ่งเป็นพระขุนแผนพลายกุมารเนี่ยนะครับองค์นี้เนื้อตุบตับเหมือนกันนะครับแต่ว่าวัสดุที่ใช้ทำนั้นนะไม่เหมือนกับ องค์กลางพระสมเด็จเนี่ยนะครับเห็นไหมครับอันนี้นะถ้าซูมให้ดูจะเห็นนะลักษณะของตุบตับที่ชัดเจนเลยครับ เห็นไหมครับนี่ดูที่หน้าอกดูที่พระพักตร์นะฮะดูที่แขนดูที่ขาอย่างนี้องค์นี้เก่ามากนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าเก่าขนาดไหนแต่ถ้าเนื้อเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็บ่งบอกให้เห็นถึงความ มีอายุของพระอยู่แล้วนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้านข้างครับนะก็ผมรู้แต่เพียงว่าพระองค์นี้ เป็นพระขุนแผนนะพรายกุมารเพราะว่ามี กุมารนะที่เป็นคล้ายๆ พรายอยู่ข้างล่างนะคล้ายๆเด็กเนี่ยอยู่ข้างล่างนะสองคนนะครับด้านหลังก็เป็นเหมือนกันนะครับด้านหลังนี่ก็เป็นลักษณะของขนมตุ๊บตับเช่นเดียวกันครับมีบางส่วนของเนื้อพระหลุดหายไปเนื่องจากกาลเวลาเนี่ยนะครับก็มีพระองค์นี้เดิมทีเดียวนั้นก็ลงรักดำเอาไว้นะครับผมก็จัดการซะเรียบร้อยไปจนรักดำหายไปครับก็มีชำรุดบ้างครับอันนี้คืออยากให้เห็นว่าเนื้อตุ๊บตับนั้นน่ะมันเป็นยังไงครับอันนี้แต่ว่าอันนี้เนื้อตุ๊บตับนะครับเพียงแต่ว่าวัสดุที่ใช้ในการทำพระนั้นเป็นคนละอย่างครับกับพระสมเด็จที่ผมนำมาให้ดูในขณะนี้ครับครับอะไรบ้างครับที่เป็นเรื่องสำคัญ นะวรรณะของพระภายนอกหรือการคุมพระผิวของพระเนี่ยอาจจะถูกทำลายไปบ้างตามสมควรนะครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมอยากจะให้เห็นจริงๆเลยว่าเป็นประโยชน์ต่อคนที่ศึกษาพระสมเด็จนะครับผมสันนิษฐานนะครับว่าพระองค์นี้เป็นพระในยุคกลางครับนะเพราะว่าดูจากพิมพ์ทรงของท่านก็ดีดูจากเนื้อของท่านก็ดีนะครับนะแล้วก็ผู้แกะแม่พิมพ์นั้นไม่น่าจะใช่ช่างหลวงนะครับเพราะว่าเราก็ทราบกันอยู่นะครับว่าถ้าเป็นช่างหลวงแกะไม่ว่าจะเป็นหลวงวิจารณ์หลวงศิษย์นะซึ่งแกะแม่พิมพ์ถวายท่านเจ้าประคุณในยุคปลายของท่านนั้นมีพิมพ์ทรงที่สวยงามกว่านี้นะครับอันนี้ก็พิมพ์ทรงคล้ายๆกับช่างสิบหมู่หรือไม่ก็เป็นช่างชาวบ้าน นะครับแต่จะเป็นช่างอะไรก็ตามแต่นะครับถ้าเป็นพระที่สร้างขึ้นมาแล้วมีอายุนะมีความเก่าอย่างนี้ก็หมายความว่าท่าน ทันกับ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จค่อนข้างแน่นอนนะครับครับผมอยากให้ดูอะไรครับผมอยากให้ดูรอยนะครับนะรอย เนื้อของพระนะครับอาจจะไม่ชัดสักนิดหนึ่ง นะฮะ ที่ ผิวของพระนะที่คลุมเนื้ออยู่นั้น ถูกน้ำส้มสายชูกัดกร่อนไป ทำให้ผิวตรงนี้เสียหายนะผมพยายามจะค่อยๆซูมเข้ามานะครับท่านดูบริเวณหน้าอกนะครับหน้าอกด้านซ้ายขององค์พระด้านบนนะครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับ ตรงนี้นะฮะดูที่อกด้านซ้ายนะครับอกด้านซ้าย นี่ผมซูมมาเต็มที่แล้วนะครับเท่าที่เครื่อง iPad Pro จะทำได้ก็ดึงพระเข้ามาใกล้อีกนิดนึง ท่านจะเห็นนะครับว่าเนื้อผิวของพระตรงนี้เปิด ท่านมองเห็นเนื้อของพระนะครับสีขาวๆแล้วก็มี ผงพุทธคุณสีดำอยู่2เม็ด นะครับอยู่บริเวณอกด้านบนนะครับที่บริเวณแขนใกล้ๆกับแขนด้านซ้ายขององค์พระ เห็นอะไรไหมครับเห็นลักษณะของการคลุมผิวหรือวัณณะภายนอกของพระครับ เห็นอะไรครับเห็นเนื้อของพระครับแล้วก็เห็นผงพุทธคุณที่อยู่กับเนื้อของพระเห็น ร่องรอยของชาติแดงที่ยังพอเห็นอยู่บ้างครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากชี้ให้เห็นก็คือความหนาของชั้นคลุมผิวหรือวัณณะของพระเนี่ยนะครับ นะความหนานั้นค่อนข้างหนานะครับนะเผอิญผมซูมได้แค่นี้ท่านก็พยายามมองดูหน่อยก็แล้วกันนะครับชั้นคลุมผิวหรือผิวภายนอกหรือวัณณะก็ได้ครับนะที่เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหรือถ้าเห็นด้วยตาตัวเองก็จะเป็นสีคล้ายๆสีเทียนเนี่ยนะครับมีความหนานะครับ นะผมดูด้วยสายตามันวัดไม่ได้ครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ1มิล หรือ 1.5 มิลลิเมตรละครับ นะหลังจากนั้นไปก็จะเป็นเนื้อของพระด้านในซึ่งมีลักษณะขาวแต่ไม่ได้ขาวจั๊วนะก็ขาวออกหม่นๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นผลเราอาจจะ สูญเสียบางสิ่งบางอย่างของพระองค์นี้ไปความสวยงามอะไรต่างๆครับเนื่องจากว่าเราใช้น้ำส้มสายชูกลั่นเนี่ยนะครับซึ่ง หลังจากนั้นมาครับพอเรามีความรู้มากขึ้นเรามีประสบการณ์มากขึ้นเราก็ ไม่ทำเช่นนั้นอีกนะครับคือถ้าจะทำนั้นก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังจริงๆครับไม่ให้ความเสียหายแต่นี่ถือว่าเป็นองค์ครูใหญ่นะผมก็ ต้อง กราบนะครับท่าน อยู่ตลอดเวลาขออดโทษจากท่านอยู่นะครับเพราะว่าทำให้ ผิวพรรณวรรณะของท่านนั้นเสียหายครับครับนะเพราะฉะนั้นกลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ ผิวที่คลุมเนื้อผ้าอยู่ตรงนี้นะครับจะเรียกผิวที่คลุมก็ได้หรือการคลุมผิวก็ได้หรือวัณณะภายนอกก็ได้ในความหนาขนาดนี้ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าพระองค์นี้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านกาลเวลามาแล้วมากน้อยขนาดไหน แต่โดยข้อมูลที่ผมมีอยู่นั้น ผมสันนิษฐานครับว่าเป็นพระที่สร้างขึ้นในยุคกลาง ยุคกลางนั้นผมหมายถึงก่อนที่ท่านเจ้าประคุณท่านจะเข้ามารับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ เป็นยุคกลางจริงๆนะครับ แล้วก็พิมพ์ทรงนั้นยังไงก็ตามแต่ยืนยันว่าไม่ใช่ช่างหลวงครับนะส่วนเนื้อนั้นเป็นเนื้อตุ๊บตับครับอาจจะมีความตุ๊บตับ มองเห็นได้ด้วยตานะที่วงแขนที่หน้าอกและที่ใบหน้านะครับขององค์พระนะครับนะแล้วก็ยังมองเห็นร่อง รอยของลักดำให้เห็นอยู่นะครับ ที่บริเวณฐานนะจะเป็นฐานหมอนใต้หน้าตักหรือ หัวฐานสิงห์ก็ตามแต่นะครับนะพุทธศิลป์นั้นผมบอกแล้วว่าเป็นพุทธศิลป์อู่ทองครับสำหรับพระที่มีพุทธลักษณะอย่างนี้ ส่วนมนต์ตรงนี้ครับนะผมดึงพระเข้ามาใกล้ๆกับ กล้องให้มากก็จะเห็นความหนึกของเนื้อนะครับ เห็นไหมครับจับตัวกันเป็นก้อนๆนะครับนะนี่ก็ส่วนหนึ่งถูกน้ำส้มสายชูจัดการไปแล้ว แต่ก็ยังมองเห็นตรงนี้อยู่เนี่ยนะครับนะอันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายครับ แต่ว่าพระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่ผมเรียกท่านว่าเป็นองค์ครูใหญ่นะครับทุกวันนี้ ก็ดูแลท่านเป็นอย่างดีครับ ดูแลท่านเช็ดด้วยน้ำอุ่นเบาๆนะครับ แล้วก็เก็บรักษาไว้ในกล่องอย่างดีนำท่านขึ้นมาแขวนคอเพื่อบูชาบ้างเป็นครั้งคราวครับนะสลับสับเปลี่ยนกันไปกับพระสมเด็จองค์อื่นๆที่ผมมีอยู่นะครับ ก็สวยงามนะครับ พิมพ์ทรงไม่สวยแต่ว่าท่านสวยในใจผมเสมอ นะครับ เมื่อดูจากเนื้อดูจากฐานดูจาก สิ่งที่ปรากฏอยู่ในองค์พระแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มีหลุมครับ หลุมที่อยู่ที่ฐานสิงห์เนี่ยนะครับ ตรงกลางเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ สันนิษฐานได้เลยครับว่าพระองค์นี้นะครับ หลุมนี้เป็นหลุมของเม็ดพุทธคุณแน่นอน เพียงแต่ว่าอาจจะหลุดไปตอนไหนผมไม่ทราบเพราะว่าแต่เดิมนั้นเรามิอาจไม่สามารถเห็นผิวพรรณขององค์พระได้เลยครับ เพราะว่ามีรักดำปิดคลุมอยู่นะครับ อาจจะหลุดล่อนไปหายไปตอนที่ผมล้างก็ได้หรืออาจจะไปก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับในซอกแขนของพระนั้นถ้ามองให้ดีก็ยังพบร่องรอยของการงอกของเนื้อพระให้เห็นอยู่บ้างนะครับ อันนี้ด้านซ้ายมือครับก็เป็นอย่างนี้นะครับด้านซ้ายมือนะครับ ด้านข้างดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ด้านข้างก็มีร่องรอยของการ เรียกว่ายุบตัวของเนื้อมีหลุมนะที่แสดงถึงการหลุดไปของเม็ดพุทธคุณให้เห็นนะครับนะมี วัณณะที่เป็นผนึกนะสีขาวในบางพื้นที่ที่รักหลุดออกไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นด้านข้างขององค์พระครับ ซึ่งผมก็บอกว่าพระองค์นี้นะแม่พิมพ์นั้นเป็นแม่พิมพ์สำเร็จครับ ส่วนด้านหลังนั้นก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ถึงความ สวยงามนะเป็นผลึกที่สวยงามนะครับครับก็ถือว่าเป็นพระองค์ครู องค์ที่3ของผมครับเจตนาที่ผมล้างพระนะที่เป็นองค์ครูใหญ่3องค์แรกที่ผ่านมานั้นนะผมก็บอกกับทุกท่านตรงๆว่านะผมต้องการที่จะศึกษาครับ วิธีการของ การที่จะเอารักออกครับนะจากองค์ความรู้เบื้องต้นที่ผมมีอยู่ในขณะนั้นครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันยังไม่ตกผลึกจริงๆนะครับนะแต่ผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็นอยากรู้อะไรก็ลงมือทดลองทำครับแต่ว่า3องค์ที่ผมนำมา ล้างนะเอารักออกนั้นจะเป็น ความรู้พื้นฐานที่ผมจะนำไปใช้ในการล้างพระองค์ที่4ซึ่งเป็นองค์สำคัญของผมครับเดี๋ยวในครั้งหน้านะถ้าจังหวะมีเวลามีผมจะนำพระองค์ที่4ครับซึ่งผมก็ล้างเหมือนกันครับแต่ว่าล้างอย่างระมัดระวังแล้วก็ทนุถนอมตามสมควรครับนะทำให้เห็นวรรณะที่ชัดเจนทำให้เห็นมวลสารที่ชัดเจนครับเอาไว้อดใจรออีกนิดนึงนะครับเราก็จะได้เห็นพระองค์ที่4กันว่าเป็นพระที่มีพิมพ์ทรงเป็นแบบไหนเนื้อพระเป็นแบบไหนอย่างไรครับครับองค์นี้พุทธศิลป์อู่ทองครับนะฮะก็เป็น ช่างชาวบ้านหรือไม่ก็ช่างสิบหมู่ครับเนื้อตุ๊บตับครับครับขอบคุณและสวัสดีนะครับถ้าท่านใดมี สิ่งที่อยากจะแสดงความคิดเห็นหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผมก็ส่งเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับเราจะได้คุยกันครับผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับนะตอบทุกคอมเมนต์ก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่เราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันครับในการศึกษาเรื่องราวของพระสมเด็จวัดระฆังครับครับคลิปนี้ก็คงจะใช้เวลาพอสมควรแล้วนะ26 เกือบ 27 นาทีแล้วนะครับผมขอยุติการนำเสนอเรื่องราวของพระสมเด็จองค์ครูใหญ่ของผมองค์ที่3ครับนะพุทธศิลป์อู่ทองนะครับเนื้อตุ๊บตับไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ